สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ประมาณสักตีห้านิดๆนะครับตีห้านิดๆแล้วก็ ผมเพิ่งอ่านรายละเอียดบนหน้าเว็บของ Apple นะครับเกี่ยวกับตัวของ iPhone 13 ก็เลยวิดีโอเนี้ยจริงๆก็จะเน้นในส่วนของ iPhone 13 Pro นะครับในส่วนของที่เป็นตัวของการถ่ายวิดีโอที่แบบดูแล้วแบบเป็นตัวที่ไฮไลท์สำคัญของตัว iPhone 13 Pro iPhone 13 ก็ด้วยนะตรงนั้นภาพรวมของงานเมื่อคืนนะครับใครที่ดูงานก็คงเห็นไปพร้อมๆกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับซึ่งเมื่อคืนเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามนะครับก็จะมีทั้งตัวเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ iPad 2 รุ่นนะครับก็จะเป็นตัวของ iPad Gen 9 หน้าตาก็จะเหมือนกับ iPad Air 3 ที่เป็นหน้าจอ 10.2 นิ้วยังมีปุ่มแบบให้กดจริงๆแล้วก็เป็นสแกนนิ้วนะครับตรงนั้นแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือที่ฮือฮาหวือหวาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว iPad mini รุ่นที่ 6 ที่ตัวของดีไซน์เปลี่ยนไปแล้วครับตัวของดีไซน์เนี่ยก็เปลี่ยนมาเหมือนกับตัวของ iPad Pro iPad Air 4 นะครับที่เป็นหน้าจออย่างเดียวแล้วก็ตัวของ iPad mini เนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยมันคือเหมือนย่อขนาดมาจากตัวของ iPad Air 4 เลยครับก็ใช้ตัวสแกนนิ้วอะไรที่ปุ่ม power เหมือนกันเลยครับตรงนั้นหน้าจอของตัว iPad mini รุ่นนี้ครับก็เป็นหน้าจอ อยู่ที่ขนาด 8.4 นิ้วตรงนั้นนะครับแล้วก็มันจะมีขอบหนาๆอยู่ด้านข้างนิดนึงตรงนี้ก็มีคนคอมเมนต์ตั้งแต่ตอนที่ผมทำไลฟ์ใน YouTube เมื่อคืนเนี่ยว่าโหขอบมันดูหนาแต่ส่วนตัวผมก็บอกไปว่า ในความคิดผมมันยังต้องมีขอบอยู่นิดนึงเพื่อที่ว่าตอนเราวางนิ้วมันจะได้นิ้วโป้งเราจะได้ไม่ไปโดนหน้าจอทันทีมันยังมีขอบให้ยึดอยู่นิดนึงจับอยู่ตรงขอบได้แบบนั้นนะครับ ตัวของสเปคเครื่องของตัว iPad mini ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจดีทีเดียวเพราะว่าใช้เป็น CPU ตัวใหม่ด้วยเลยนะครับก็คือตัว A15 เหมือนกับที่ Apple ใช้อยู่ในตัวของ iPhone 13 iPhone 13 Pro นะครับตรงนั้นตัวของ iPad mini ก็ถือว่าปีสเปคที่โอเคดีมากนะครับตรงนั้นเพียงแต่ว่าตัวของราคาของเขาเนี่ยมันก็มีราคาที่แบบเกือบจะชิดตัวของ iPad Air 4 ตรงนั้นแล้วก็แต่คือตัวหน้าจอเล็กกว่านะก็จะมีคนถามถึง เหมือนถามความเห็นคร่าวๆว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้เลือกตัวไหนดีอะไรตรงเนี้ยระหว่างตัวของ iPad mini 6 กับตัวของ iPad Air 4 หรือ ตัวของ iPad mini ถ้าเทียบกับตัวของ iPad Gen 9 อันนี้เลือกตรงไหนดีหลักๆเนี่ยผมว่าอยู่ที่หน้าจอก่อนเลยครับ ว่าแบบเราต้องการหน้าจอใหญ่ไหมนะครับตรงนั้นอันนี้ก็ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญส่วนตัวผมเนี่ยที่ผ่านมาเท่าที่เคยใช้ iPad mini เนี่ยสุดท้ายพอหน้าจอเล็กอะโอเคว่ามันเหมาะกับการแบบจดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแบบถ้าสมัยก่อนดู magazine ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ตัว e-magazine อะไรต่างๆเนี่ยตอนที่อยู่ใน iPad mini อันนี้ก็ชอบมากครับแต่คือยุคนี้ด้วยความที่ เราใช้ iPad แบบ แทนที่แทบจะแทนตัวของคอมพิวเตอร์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าตรงนี้ก็เลือกกันดูให้ดีครับว่าเราต้องการพื้นที่แสดงผลเนี่ยที่มันดูแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงหรือเปล่าตรงนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมให้เป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับตัวของ iPad mini Gen 6 เนี่ยก็คือเรื่องของตัวคีย์บอร์ดครับจะสังเกตได้ว่า Apple ไม่เคยได้ออกตัวที่เป็นลักษณะที่เป็นเคสคีย์บอร์ด ของตัว iPad mini มาก่อนเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรละ Apple ไม่ได้ออกนะครับ ตรงนั้น Apple ก็จะวาง position ของตัว iPad mini เป็นคนละอย่างกับตัวของ iPad ที่หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งลองสังเกตได้ว่าพอ Apple ไม่มีเนี่ย แล้วก็ลองไปดูที่เป็น third party ครับ ก็จะไม่ได้มีลักษณะที่เป็นเคสคีย์บอร์ดของตัว iPad mini โดยตรงครับ ก็จะเป็นตัวเคสคีย์บอร์ดของ iPad Gen 8 อะไรแบบนี้ iPad Air 4 iPad Air 3 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มของ iPad Pro แบบนั้นนะครับ ตรงเนี้ยทีเนี้ยทำไมคำถามคือทำไมมันไม่มีนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเอาให้ดูกันเลย อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาเหมือนกันก็จะเป็นเคสคีย์บอร์ดเนี่ย ลองดูลองสังเกตดูแล้วกันว่าถ้าเป็น เคสคีย์บอร์ดของ iPad mini มันจะทำยังไงผมก็ยังคิดไม่ออกถ้าจะมีนะ คือถ้ามันจะต้องเป็นลักษณะที่มันแบบเป็นเคสคีย์บอร์ดแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงมาได้เนี่ย คือตัวคีย์บอร์ดเนี่ยยังไงมันก็ต้องไซส์ประมาณนี้ครับ คีย์บอร์ดเนี่ยมันต้องไซส์ประมาณนี้แหละมันถึงจะกดได้สะดวก มันจะแบบไปย่อให้มันเล็กลงกว่านี้เนี่ยมันก็โหไม่สะดวกแล้วครับ ทีเนี้ยถ้าคีย์บอร์ดยังเท่านี้แล้วคำถามคือตัวเคสที่ใส่ iPad mini มันจะต้องยังไง เคสมันก็ต้องเล็กลงและตัวเนี้ยมันไม่สัมพันธ์กันตรงเนี้ย อันเนี้ยผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าตัวของiPad mini Gen 6 มัน popular เนี่ยแล้วคนอยากได้ตัวที่เป็นเคสคีย์บอร์ดลักษณะเนี้ยนึกไม่ออกเหมือนกันครับว่าที่เป็น third party ที่เขาทำกันอยู่ตอนเนี้ยเขาจะทำเคสคีย์บอร์ดที่ มันมีดีไซน์ที่ลงตัวยังไงออกมาขายนะครับตรงนั้นอันนี้ก็รอดูกันสำหรับคนที่จะซื้อตัวของ iPad mini ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่า ลองดูเรื่องขนาดหน้าจอก่อนว่าเราโอเคกับขนาดหน้าจอที่เล็กลงไหมแล้วก็ตอนเนี้ยมันยังไม่เห็นตัวอย่างครับว่ามันจะมีเคสคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยออกมาขายหรือเปล่า ถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวคีย์บอร์ดแบบพิมพ์มันมืออย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องสำคัญ โอเคว่ามันซื้อแบบที่เป็นตัวของคีย์บอร์ดแยกได้แหละแบบเนี้ยอันนี้มันก็แยกได้ แต่คือตอนที่แบบออกไปข้างนอกแล้วจะใช้แบบคู่กันแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันก็จะแบบอาจจะลำบากนิดนึงในการพกพานะครับ ตรงนั้นสำหรับตัวของ iPad mini ถัดมาเนี่ยที่เป็นตัวที่กร่อยที่สุดในงาน ผมว่าก็จะเป็นตัวของ Apple Watch Series 7 ที่โอ้โหมันก็เหวอเหมือนกันตอนที่แบบเปิดตัวมานะครับ เพราะว่าข่าวที่มาตลอดเนี่ยคือเปลี่ยนดีไซน์แน่นอนเปลี่ยนดีไซน์ผมก็ยังรายงานว่าเฮ้ยมันน่าจะเปลี่ยนดีไซน์แหละเพราะว่า มันถึงจุดแล้วอะที่มันจะต้องเปลี่ยนดีไซน์4 5 6 มันดีไซน์เดิมตรงนั้น แล้วก็ซีรีส์7ขึ้นใหม่เนี่ยมันก็น่าจะเปลี่ยนดีไซน์แบบทุกๆ3 gen 3รุ่นก็น่าจะเปลี่ยนปรากฏว่า ไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับ ขอบยังเป็นขอบมนแค่ขยายตัวหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งให้มันเต็มขอบด้านข้างตรงนั้น พอเป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บยังจำได้ในไลฟ์เมื่อคืนใน YouTube ก็ทุกคนก็แบบโหจืดมาก ถ้าทำแค่นี้จืดมาก ไม่เปลี่ยนดีไซน์จืดมาก อันนั้นน่ะตัวดีไซน์1จืดแล้วทีเนี้ย พอดีไซน์แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ขยายขึ้นไปเนี่ย ก็เฉยๆเสร็จปุ๊บทีเนี้ยพอ Apple เริ่มอธิบายเรื่องของ สรรพคุณต่างๆในเครื่อง โอ้ มันไม่ได้เปลี่ยนไปจากตัวของซีรีส์6เลยครับเซนเซอร์ก็ยังเป็นตัวเดิมครับที่มีแค่วัดออกซิเจนตรงนั้น ECG มีวัดออกซิเจน ไม่ได้มีการเพิ่มเซนเซอร์ด้านสุขภาพอะไรใหม่ๆเข้ามาเลยครับในตัวของ Apple Watch Series 7 เท่าที่ Apple อธิบายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือบนหน้าเว็บของ Apple ก็ไม่ได้มีข้อมูลทางเทคนิคของตัว Apple Watch Series 7 อย่างเป็นเรื่องเป็นราวในตอนนี้ แล้วก็ถัดมาที่เป็นไฮไลท์เมื่อคืนแล้วผมก็มีส่วนที่ถูกใจมากเหมือนกันทั้งตัวของ iPhone 13 iPhone 13 Pro ที่เปิดตัวเมื่อคืนนะครับ หลักๆเนี่ย ที่จากภาพที่ Apple เชิญสื่อตรงนั้นก็กลายเป็นว่า ส่วนหนึ่งก็คือตัวเครื่องสีชมพูที่อยู่ใน iPhone 13 เพียงแต่ว่า ของจริงที่เป็นตัวของสีชมพูใน iPhone 13 อ่ะโอ้โหสีมันจางมากสีมันจางมากจริงมันไม่ได้แบบดูสวยเหมือนแบบในภาพ ที่เชิญสื่ออะไรอย่างนั้นนะครับไม่ใช่เฉดนั้นเลย แล้วก็ อีกสีหนึ่งก็คือตัวของ สีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินก็กลายมาเป็นตัวของiPhone 13 Pro ที่เป็นสีฟ้าอันนี้สีสวยก็ปีที่แล้วนะสีปีที่แล้วที่เป็นลักษณะสี Midnight Blue ผมว่ายังไม่สวยเท่านี้นะ อันนี้ตัวของสีฟ้าในตัวของ iPhone 13 Pro 13 Pro Max อันนี้ดูโอเคดีทีเดียว แล้วก็ตัวของสเปคเครื่องโดยรวมทั้ง 2 ตัวเนี่ย เหมือนกัน คล้ายๆคล้ายๆกับที่ Apple ทำมาตลอดก็คือสเปคหลักๆเหมือนกันครับใช้ชิป A15 ใช้ตัวของ CPU ที่เป็น แบบ 6 core เหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันก็คือถ้าเป็นตัว Pro ตัว graphic card เป็นแบบ 5 core ถ้าเป็นตัวที่ไม่ Pro ก็เป็นตัวของ graphic card ที่เป็นแบบ 4 core ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยที่เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งที่หลายคนรอมานานมากนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็คือตัวจอ ProMotion 120 Hz นะครับ เพียงแต่ว่าไอจอ 120 Hz อ่ะจะอยู่แค่ในรุ่น Pro กับตัว Pro Max นะครับตรงนั้นแล้วก็ในทางเทคนิคของตัว 1 จอ 120 Hz อ่ะ Apple ไม่ได้เปิดค้างที่ 120 Hz ตลอดครับ Apple ใช้วิธีว่าปรับอัตโนมัติตามคอนเทนต์ที่มันแสดงผลอยู่ ซึ่งตรงนี้ตอนเห็นก็แบบ เฮ้ย โอเค แจ๋ว อยู่ในจุดที่ผมว่าเป็นจุดสมดุลในการใช้งานตัวของหน้าจอ 120 Hz เลยนะครับ เพราะว่าจอ 120 Hz เนี่ย ในโทรศัพท์อื่นๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เปิดค้างเท่าที่ผมเคยเล่นแล้วกัน ผมก็ไม่มั่นใจว่า มีกี่ยี่ห้อที่เขาทำเป็นลักษณะ Adaptive ที่ปรับอัตโนมัตินะครับตรงนั้น แต่ของ Apple เนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติก็คือคอนเทนต์สมมติเลื่อนเร็วๆเนี่ยมันจะปรับจอเป็น 60 Hz ขึ้นไป 90 ขึ้นไป 120 เอง แต่ถ้าอยู่ในจอนิ่งๆ ดูรูปอยู่หรืออ่านตัวหนังสืออยู่เนี่ยมันก็จะปรับลงมาเนี่ยอยู่ที่ ลักษณะที่แบบ10 เฮิร์ตซ์อะไรแบบนี้ครับ ตัวของหน้าจอเนี่ยที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยของ Apple เนี่ยตัวของ Adaptive เนี่ย มันเป็นอัตโนมัติตั้งแต่ 10 เฮิร์ตซ์ไปจนถึง 120 เฮิร์ตซ์ครับตรงนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นจอที่เป็น OLED ที่มีการปรับเรื่องความสว่างใหม่นะครับที่ ให้สามารถตอนที่แสดงผลธรรมดาเนี่ยก็คือสว่างได้ถึง 1,000 nit 1,000 nit เนี่ยเป็นค่าที่แบบในฝันอย่างหนึ่งที่ว่ามันจะสู้แสงตอนกลางวันได้แล้วก็ถ้าดูในโหมดที่เป็นตัวของ Dolby Vision อะไรแบบนี้ จุดพีคของแสงเนี่ยจะขึ้นไปถึงที่ 1,200 nit นะครับตรงนั้นเพียงแต่ว่าตรงนี้ต้องดอกจันนิดนึงไอ้ที่ 1,000 nit หรือ 1,200 nit เนี่ยมันต้องมาคู่กับการที่เราปรับหน้าจอให้สว่าง 100% ตลอดเวลา มันถึงจะได้ค่า 1,000 nit หรือไปถึงช่วงที่ดูหนังที่เป็น Dolby Vision เนี่ยถึง 1,200 nit ถ้าคุณปรับหน้าจอลงมา 50% ยังไงซะแสงเนี่ยมันก็ไม่ถึง 1,000 nit นะครับ ตรงนี้อาจต้องอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ สิ่งสำคัญที่อยากพูดถึงเนี่ยก็คือไฮไลท์ในส่วนของวิดีโอที่มีความเปลี่ยนแปลงไปครับ ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอเนี่ยมันก็คือเรื่องกล้องกล้องใน iPhone 13 กับ 13 Pro เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันตัวของ iPhone 10 13 13 mini เนี่ยตัวกล้องยังใช้เป็นเซ็นเซอร์ขนาดเล็ก ที่ เหมือนที่เราใช้กันอยู่ก่อนหน้านี้ทั้งหมด แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มของ iPhone 13 Pro 13 Pro Max เนี่ยถ้าเป็นปีที่แล้วในกลุ่มของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยApple จะบอกว่า Apple ใช้เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นในตัวของ iPhone 12 Pro Max อย่างเดียว iPhone 12 Pro ไม่ได้ แต่ปีนี้ตัวทั้ง iPhone 13 Pro กับ 13 Pro Max เนี่ยก็คือใช้เซ็นเซอร์ชุดเดียวกันทั้งหมดเป็นเซ็นเซอร์ใหญ่ที่อยู่ในตัวของเลนส์ wide ตรงนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือในกลุ่มของ iPhone 13 Pro เนี่ยก็คือระยะเลนส์ tele ที่ขึ้นไปถึงระยะที่ 77 ที่ f 2.8 ครับ แล้วก็ตัวของเลนส์ wide เนี่ย 26 มิลลิเมตรเนี่ย ตัวค่า f ลงไปที่ f 1.5 นะครับ ตรงนั้นจากเดิมเนี่ยปีที่แล้วคือ f 1.6 แล้วก็ ไฮไลท์สำคัญก็คือตัวเลนส์ Ultra Wide ครับ ที่ค่า f เนี่ยลงไปถึง f 1.8 จากปีที่แล้วค่า f อยู่ที่ 2.4 นะครับตรงนั้น สิ่งสำคัญในตัวเลนส์ Ultra Wide พอลงไปที่ f 1.8 เนี่ยมันก็ตรงกับที่ Apple สื่อสารในภาพเชิญสื่อว่าแบบโหถ่ายกลางคืนดีเห็นดาวอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็relate กับตัวภาพที่ Apple สื่อสารออกมาในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญในตัวของเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันเหมือนซ่อนโหมดตัวของเลนส์ macro อยู่ในเลนส์ Ultra Wide ด้วยนั่นทำให้เท่ากับว่า 3 เลนส์เนี้ยจริงๆเนี่ยมันเหมือนเรามีเลนส์ macro เพิ่มมาถ่าย มันเหมือนมี 4 เลนส์แต่เลนส์ที่เป็นฮาร์ดแวร์จริงๆอะแค่ 3 เลนส์ ตัวของโหมด macro เนี่ย Apple โฆษณาว่ามันสามารถเข้าไปใกล้ถึงวัตถุเนี่ยได้ที่ระยะใกล้สุดที่2เซนติเมตรครับเพื่อถ่ายตัวของ macro คุณจะถ่าย แมลงถ่ายแบบ ดอกไม้ใกล้ๆอะไรแบบนี้สามารถทำได้เลยจากตัวเลนส์ Ultra Wide ในตัวของ iPhone 13 Pro 13 Pro Max นะครับซึ่ง การถ่ายตัวของ Macro เนี่ยผมดูบนหน้าเว็บของ Apple เนี่ยในตัวของ iPhone 13 ธรรมดาเนี่ยกลายเป็นว่าตัวของโหมดการถ่าย Macro เนี่ยไม่มีอยู่ในตัวของ iPhone 13 iPhone 13 mini นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันในเรื่องของ การถ่าย macro นะครับซึ่งตัว macro เนี่ยสามารถถ่ายได้ทั้งตอนที่เป็นภาพนิ่งก็ได้หรือเป็นตัวของวิดีโอก็ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในตัวของ iPhone 13 Pro 13 Pro Max นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือ ที่ผมพูดอยู่ตลอดเนี่ยว่าผมอยากได้การถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอตอนนี้มันมาแล้วครับทั้งใน iPhone 13 แล้วก็ในกลุ่มของ iPhone 13 Pro ด้วยมีโหมดการถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอเข้ามาครับApple เรียกโหมดนี้ว่าเป็นโหมด Cinematic ครับถ้าเป็นภาษาไทยก็คือโหมดภาพยนตร์ตรงนั้นซึ่งการถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยมันคล้ายๆกับที่เราถ่ายภาพนิ่งในโหมด Portrait ที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอครับที่ผมบอกว่าคล้ายเนี่ยเพราะว่าเราถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมาปรับค่า F ที่หลังได้ด้วยเว้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากว่าโอ้โห Apple ทำให้ไปถึงตรงนั้นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถมาเลือกโฟกัสที่หลังได้ว่าแบบด้วยความที่พอมาเลือกค่า F ได้มันเลยมาเลือกโฟกัสที่หลังได้ด้วยตรงนั้นก็ถือว่าโอ้โห Apple แบบทำตรงนี้มาดีมากนะครับสิ่งที่ยังเดาไม่ออกเนี่ยว่าไอการเก็บ Data ที่แบบเวลาถ่ายแบบโหมดหน้าชัดหลังเบลอที่เป็นวิดีโอเนี่ยแล้วมันต้องมาเลือกที่หลังได้ด้วยเลือกปรับ F อะไรที่หลังได้ด้วยแบบเนี้ยเฮ้ย Apple มันเก็บ Data ยังไงวะมันแบบไฟล์มันจะใหญ่มหาศาลแค่ไหนตรงนั้นอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันตอนที่ออกจริงนะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ย iPhone ผมว่าใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะเห็นข่าวกันไปแล้วนะครับก็คือในไทยจะเปิดจองให้กดจองเนี่ยในวันที่1ตุลาคมนะครับแล้วก็ขายเนี่ยเริ่มขายกันจริงๆเนี่ยคือวันที่8ตุลาคมก็ถือว่าปีนี้ขายเร็วขึ้นมากนะครับตรงนั้นทีนี้กลับมาที่ตัวเครื่องกันครับโหมดการถ่าย Cinematic เนี่ยมีอยู่ทั้งในตัวของiPhone 13 iPhone 13 Pro เลยเพียงแต่ว่าโหมดการถ่าย Cinematic เนี่ยมีข้อจำกัดครับ จะสามารถถ่ายได้ถึงแค่ระดับความคมชัดที่แค่ Full HD 1080p ครับแล้วก็จำกัดด้วยครับว่าถ่ายได้ไม่เกินที่30 เฟรม per sec ในตัวของ iPhone 13 Pro 13 Pro Max ก็เช่นกันก็คือถ่ายได้ที่แค่ Full HD เหมือนกันตรงนั้นตอนอ่านทีแรกแบบในรายละเอียดก็งงเหมือนกันว่าโอ้โหเอาแค่นี้เองเหรอแบบทำไมไม่ปล่อยให้ถ่าย 4K นะครับ แต่คือพอลองมานึกรายละเอียดเนี่ยพอจะเข้าใจได้ว่าทำไมยังจำกัดอยู่แค่ให้ถ่ายแค่ 1080p นะครับเพราะอย่าลืมว่าเวลาที่ ถ่ายวิดีโอแล้วมันต้อง render ภาพให้มันเป็นหน้าชัดหลังเบลอไปตลอดอ่ะผมว่ามันก็ใช้พลังประมวลผลอยู่เยอะนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็น 4K เนี่ยที่สเกลภาพมันใหญ่กว่าตัวของFull HD ไปอีก 4 เท่าเนี่ยโอ้มันก็ต้องน่าจะประมวลผลขึ้นไปอีกมากพอสมควรนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ 2 อย่างนะครับว่าโอเคตัวของCPU ตัว A15 ในตัวของ iPhone เนี่ยมันยัง เอาไม่อยู่ตอนที่แบบ render แบบภาพที่เป็นวิดีโอที่เป็น 4K แบบหน้าชัดหลังเบลอตรงนั้น แล้วต้องเก็บ Data เอาไปปรับที่หลังได้ด้วยตรงนั้น กับ 2 คือจริงๆก็ทำได้แหละ แต่ Apple กักไว้ก่อนเผื่อไปรุ่นหน้า iPhone 14 15 อะไรเงี้ยค่อยปรับให้ถ่ายเป็นหน้าชัดหลังเบลอ Cinematic Mode ที่เป็น 4K ได้ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น 2 อย่างที่พูดถึงการแซวๆกันนะครับ อันเนี้ยก็เป็นส่วนแรกซึ่งผมรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยการที่มีโหมดหน้าชัดหลังเบลอมาเนี่ย ทุกคนเพ่งเล็งหมดครับว่าทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็เคยลองกับ โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นที่เป็นโหมดการถ่ายวิดีโอแบบที่เป็นเบลอ background อะไรแบบนี้แต่คือเท่าที่เคยใช้เคยลองเนี่ยมันเบลอแบบไม่ smooth ครับตรงนั้นสิ่งที่ Apple มันทำอ่ะมันทำให้การเบลอเนี่ยหน้าชัดหลังเบลอมันมีระยะการเบลอด้วยจาก background มา foreground จาก foreground ไป background นะครับ แล้วก็ที่ผมสังเกตที่ Apple ทำวิดีโอตัวอย่างออกมาเนี่ยที่มันหน้าชัดหลังเบลอการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมคิดว่า Apple พยายามเลียนแบบเลนส์ ของกล้องถ่ายหนังกล้อง cinema ที่ถ้าใครเคยเห็นกล้อง cinema เนี่ยเลนส์จะใหญ่มากครับตรงนั้น ซึ่งไอเลนส์ที่ใหญ่ของกล้อง cinema เนี่ย ต่อให้เป็นเลนส์ manual เราก็เห็นว่ามันกระบอกมันใหญ่มากตรงนั้นน่ะมันแตกต่างกับเลนส์ที่เราใช้ในกล้องภาพนิ่งยังไงเลนส์เนี่ย Canon Sony เลนส์ ทั่วๆไปเนี่ยมันแตกต่างอะไรกันนะครับ มันคือแตกต่างในการเคลื่อนตัวของชิ้นเลนส์ข้างในครับ สิ่งที่ตัวเลนส์ cinema มันแพงเนี่ยมันแบบโหเลนส์ cinema อันนึงแบบถ้าสมมติยี่ห้อดีๆหน่อยก็ ว่ากันที่แบบสตาร์ทที่แบบเลนส์อันนึง300,000 500,000ไปจนถึงแบบเฉียดเฉียดล้านก็มีตรงนั้น อันเนี้ยมันคือตอนที่มันปรับจาก foreground background ไปเนี่ยพอเรา subject มันปรับแบบโฟกัสเนี่ย ถ้าเป็นเลนส์ที่เราใช้กันอยู่ครับในกล้องแบบ mirrorless อะไรพวกเนี้ย ชิ้นกระจกมันจะมีการเคลื่อนแล้วเราจะสังเกตได้ว่าภาพมันจะแบบเหมือนวูบวาบนิดนึงตอนที่มันเคลื่อนแบบ subject แบบจับตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วมาจับที่ตัวผมแบบเนี้ยมันจะมีการเคลื่อนของชิ้นเลนส์ข้างในอ่ะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ smooth ลองเปรียบเทียบเวลาที่เราดูหนังครับแล้วที่เวลาเขาจับ ตอนที่เป็นสมมติจับภาพไกลๆเลยเนี่ยสมมติจับที่มือผมเนี่ยแล้วค่อยมาจับที่ตัวผมเนี่ยที่หน้าผมอ่ะ มันจะภาพมันจะ ไม่ได้มีความกระตุกหรือไม่ได้มีความแบบคลืดคลาดอะไรเยอะตรงนั้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวของเลนส์ Cinema ที่มันคงตรงนี้ไว้ได้ ซึ่งในกล้องภาพนิ่งเนี่ยตัวเลนส์เขาไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นครับตรงนั้น ซึ่งโอเคที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันก็คืออยู่ในจุดที่ยอมรับได้ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นประมาณนี้อะไรแบบนี้ อันนี้เป็นข้อแตกต่าง ซึ่งพอกลับมาที่ตัวของ iPhone 13 เนี่ยเท่าที่เห็น ที่ Apple สื่อสารออกมาเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยก็คือการ shift จาก subject หนึ่งมาอีก subject หนึ่งเนี่ยค่อนข้าง smooth ผมคิดว่า Apple เลียนแบบอัลกอริทึมตรงเนี้ยอัลกอริทึมของ Apple เนี่ยเลียนแบบกับตัวของ Lens Cinema ตรงนั้น ลองดูเข้าไปดูในเว็บ Apple ได้ว่าแบบเนี่ยเวลามัน shift จาก subject ที่อยู่ไกลมาใกล้หรือจากไกลไปใกล้เนี่ย มันจะมีความ smooth อยู่พอสมควรตรงนั้น ผมเลยคิดว่าอันเนี้ย Apple เป็นสิ่งที่ตั้งใจว่าให้คล้ายๆกับ Lens Cinema ตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นโหมด Cinematic นะตรงนั้น ทีนี้อีกอันนึงนะครับที่ผมว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยเฉพาะในกลุ่มของ iPhone 13 Pro 13 Pro Max เนี่ยก็คือ Apple จะเปิดโอกาสให้ตัวการถ่ายวิดีโอในตัวของ iPhone 13 Pro 13 Pro Max เนี่ยมันมีการถ่ายวิดีโอแบบ ProRes Codec เข้ามาครับ ProRes Codec เนี่ยเป็นตัว ไฟล์ที่ Apple คิดค้นขึ้นมาในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะมีการบีบอัดที่น้อยลง เนื้อไฟล์หนาแน่นดีไฟล์มีคุณภาพอะไรแบบนี้ แล้วก็ในกล้องระดับมืออาชีพที่เป็นกล้อง Cinema เนี่ยอย่างกล้อง Red กล้อง Blackmagic กล้องอีก ARRI อะไรอย่างเงี้ยกล้อง Sony ที่เป็น Cinema เนี่ย ก็จะมีตัวเลือกที่เป็น ProRes อยู่ด้วยอยู่ในกล้องเลยแบบนั้น ถ้าเป็นระดับที่เป็นกล้อง mirrorless แบบที่เราใช้กันอยู่เนี่ย วิธีจะใช้ตัว ProRes เนี่ยก็มักจะเป็นการที่จะต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์บางอย่างในการที่จะบันทึกไฟล์วิดีโอแบบ ProRes ได้ ซึ่งไฟล์ ProRes อะข้อดีคือมัน super compatible กับ Final Cut เลยครับผมเวลาใช้ไฟล์ตัวของที่เป็น ProRes บน Final Cut นี่ happy มาก ลื่นไหลมากนะครับ ตรงนี้ก็คาดหวังว่าตัวของ ProRes ในตัวของ iPhone 13 เนี่ยพอเอามาเข้า Final Cut อ่ะมันจะแบบโหลื่นไหลแล้วก็ทำงานได้ง่ายนะครับตรงนั้น แต่คือด้วยความที่มันเป็น กล้องมือถือต่อให้ตัวของเซ็นเซอร์อันใดอันหนึ่งมันใหญ่ แต่คือสุดท้ายมันก็ยังเล็กอยู่มากนะครับ ตรงนั้นผมต่อให้มันเป็น ProRes ก็ตาม แต่ถ้า ด้วยฮาร์ดแวร์ในตัวเครื่องในตัวกล้องมันก็แบบเซ็นเซอร์มันยังจิ๋วอยู่มากเนี่ย ตรงนี้เอาจริงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับ แล้วผมก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยProRes ดีไม่ดีผมอาจจะคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นกับตัวของการถ่ายวิดีโอแบบ HDR ก็ได้ก็คือกลายเป็นว่าเฮ้ยดีนะตอนเปิดตัวปีที่แล้วก็ชอบนะ HDR ตัวของ Dolby Vision แต่การว่าสุดท้ายพอใช้จริงไม่ได้เปิดใช้เลยครับ ตรงเนี้ยก็ ขอเห็นก่อนขอรอดูก่อนว่าสุดท้ายเนี่ยตัวของ ProRes จะเป็นอย่างนั้นไหมเพราะว่าพอสุดท้ายเนี่ยเซนเซอร์มันเล็กผมก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องคุณภาพของเนื้อไฟล์อยู่แล้วว่ามันจะต้องโหเหมือนในกล้องที่แบบเซนเซอร์ใหญ่ขึ้นตรงนั้น แต่โอเค เดี๋ยวขอเห็นก่อนว่ามันดีขึ้นสมมติไฟล์มันใหญ่ขึ้น bitrate มันดีขึ้นเนี่ยมันดีกว่าการถ่ายวิดีโอธรรมดาในตัวมือถือหรือเปล่านะครับตรงนั้น ซึ่งที่พูดไปเนี่ยว่า bitrate อะไรยังไงมันใหญ่ขึ้นเนี่ยคำถามมันเลยมีมาต่อครับสำหรับคนที่เป็นสายวิดีโอเนี่ยก็จะสนใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราตกลงมันเป็นไฟล์แบบกี่บิตล่ะตรงนั้น พื้นฐานตอนนี้ที่ Apple ทำได้เนี่ยก็คือมาอยู่ที่ 10 บิต 420 กับการที่ถ่ายวิดีโอแบบ Dolby Vision ตรงนั้น ซึ่งผมคิดว่าตัวของ ProRes เนี่ยใน iPhone เนี่ยน่าจะเป็นตัวของ 10 บิต 422 ครับ ซึ่งเอกสารเกี่ยวกับตัวของไฟล์ ProRes Codec เนี่ยที่ Apple เผยแพร่ออกมาเนี่ยก็พูดถึงว่าตัวของ ProRes เนี่ยมันคือ พื้นฐานต่ำสุดเนี่ยมันคือตัวของ 10 บิต 422 ครับ ซึ่งผมก็คิดว่าตัวของ ProRes ในตัวของ iPhone เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของ 10 บิต 422 ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่ง 10 บิตเนี่ยสำหรับคนที่ฟังแล้วงงเนี่ย 10 บิตคือการไล่เฉดสีได้ที่ประมาณ 1,000 ล้านเฉดสีนะครับ แล้วก็ไอตัวเลข 422 หรือ 420 เนี่ยมันคือความหนาแน่นของสี ยิ่งมีตัวเลขเยอะเนี่ย ตัวเลขเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยความหนาแน่นของสีเนี่ยก็จะเที่ยงตรงมากขึ้นเท่านั้น อย่างตัวของ 422 เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแบบระดับกลางๆ ถ้าขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็น 444 ตรงนั้นที่แบบโหสีมันจะแน่นขึ้นมันมีการบีบอัดที่น้อยลงแบบนี้ครับ ซึ่งในตัวของProRes ของ iPhone เนี่ยผมคิดว่าเป็น 10 บิต 422 แล้วก็ถัดมาเนี่ยมันจะเป็นตัวของ ProRes ตัวไหนนะครับ ซึ่ง ProRes เนี่ยปัจจุบันมันจะเป็น 3 เวลถ้าไม่นับอันนี้ผมตัดตัวของ ProRes RAW ออกไปก่อนนะ ตัวของ ProRes เนี่ยก็จะมีตัวสูงสุดที่เป็นตัวของที่ชื่อว่า ProRes แบบ HQ นะครับ แล้วก็ตัวกลางเนี่ยที่เป็นตัวของ ProRes 422 แล้วก็ถัดมาเนี่ยตัวล่างสุดเนี่ยที่ bitrate น้อยสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของ ProRes LT ซึ่งผมคิดว่าตัวของProRes ที่อยู่ใน iPhone เนี่ย bitrate น่าจะอยู่ในช่วงตัว LT กับตัว 422 เนี่ยครับ ตัวของ ProRes 422 เนี่ยก็คือ bitrate อยู่น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 100 ถึง 150 เมกะบิต per sec อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดนะ เดี๋ยวตอนออกจริงเดี๋ยวคงได้เห็นแหละว่ามันเป็นประมาณนี้หรือเปล่านะครับอันเนี้ยก็ถือว่า เป็นเรื่องใหม่ในตัวของโทรศัพท์มือถือเลยนะ ที่มีตัวของไฟล์วิดีโอ codec แบบมืออาชีพแบบนี้ ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะ work ไหมแต่ก็อย่างที่ผมพูดครับผม ยังไม่คาดหวังอะไรเยอะด้วยความที่ตัวฮาร์ดแวร์มันก็มีข้อจำกัดของมันว่าแบบเซนเซอร์มันเท่านี้เนี่ย ผมก็คงไม่ได้คาดหวังว่ามันโอ้โหจะต้องทำได้เหมือนกับ ในกล้องที่เซนเซอร์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้มีเซอร์ไพรส์เนี่ย เกี่ยวกับตัวของการถ่ายวิดีโอแบบ ProRes หรือถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพอะไรก็ตามเนี่ยในตัวของ iPhone เนี่ยผมอยากให้ Apple ประกาศออกมาครับว่าจะทำตัวของการถ่าย Log ในตัวของแอปกล้องในตัวของ iPhone 13 Pro ไปเลยตรงนั้น ถ้ามีได้ตรงนั้น happy มากครับซึ่งพอมันไม่มีเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเหมือนไม่รู้จะมีไฟล์ ProRes ไปทำไม ไฟล์ ProRes แล้วถ่ายเป็นสีธรรมดาก็ มันเหมือนแบบมันเอาไปต่อยอดอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยแบบ work เท่าไหร่อ่ะในมุมผมนะ ผมรู้สึกว่าอยากให้มีตัวของสีจืดอ่ะแล้วค่อยมาทำ color grading อ่ะที่หลังไปเลยตรงนั้น มันจะได้แบบมีความ advance แบบจริง ๆ จังๆมากไปเลยตรงนั้น ซึ่งอันนี้ก็คาดหวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าต่อให้สมมุติว่า Apple ไม่มีตัวของการถ่าย Log เนี่ย แต่ผมไอ้ Plan B เนี่ย อย่างที่บอกว่าในตัวแอป Filmic Pro เนี่ย มันก็น่าจะทำได้แหละตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ใหญ่สำคัญของตัว iPhone 13 กับ iPhone 13 Pro นะที่โหมดการถ่ายวิดีโอมันทำได้แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครฟังแล้วงงว่าแบบเฮ้ยไอ้ที่ถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอเราจะต้องได้ถ่ายไหมหรือเป็นคนที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโออยู่แล้วเนี่ย หรือแม้กระทั่งถ่ายวิดีโอในระดับทั่วไป แต่ก็งงว่า ProRes คืออะไรเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องสนใจตัวของ iPhone 13 iPhone 13 Pro ก็ได้ครับ เพราะว่า อื่นๆในตัวของ iPhone 13 iPhone 13 Pro มันแทบจะเป็นสเปคเดียวกับตัวของ iPhone 12 iPhone 12 Pro เลยครับ ก็คือตัวของวิดีโอเป็นตัวของ 4K 60 ถ่าย slow motion แบบ 4K 120 ก็ยังไม่มีครับ มีแค่ที่เป็นตัว Full HD ที่ 120 เฟรมกับ 240 เฟรมตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ที่แบบผิดหวังนิดนึงที่ Apple ไม่ได้เพิ่ม Apple เพิ่มโหมดการถ่ายวิดีโอแบบ 25 เฟรมเข้ามาใช่ แต่คือพอเป็นตัว frame rate สูงขึ้น Apple ไม่ได้มีตัวเลือกที่เป็น 50 เฟรมครับ มีแค่ตัวเลือกที่เป็น 60 เฟรม per sec ตรงนั้น ผมรู้สึกว่าถ้าให้มันแบบ match กันจริงๆอ่ะ Apple ก็ควรจะทำตัว 50 เฟรม per sec เปล่าวะ เออ ตรงนั้น อันนี้ก็รอดูครับว่าสุดท้ายอนาคต Apple จะอัปเดตให้มีแบบ 50 เฟรมเหมือนกับที่เคยทำตอน 25 เฟรมหรือเปล่าตรงนั้นนะครับ ทั้งหมดก็มาสรุปนะครับ เกี่ยวกับตัวของไฮไลท์สำคัญของตัว iPhone 13 Pro ให้ได้ทราบกันครับว่ามันประมาณไหนเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าผมตื่น อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมีวิดีโอเพิ่มเติมเข้ามาครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ